ใครที่ชอบดื่มน้ำอัญชันบ่อยๆ ลองมาดูคลิปนี้นะคะ ว่าน้ำอัญชันเนี่ยมันมีประโยชน์ แล้วก็มีโทษอะไรบ้าง ใครที่ไม่ควรดื่มค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนานาจะขอพูดเรื่องเกี่ยวกับดอกอัญชันสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ นานากินน้ำอัญชันทุกวันเลยค่ะ นานาเอามาต้มกินเนี่ยประมาณ 5-6 ดอกเลยเนาะ เพราะว่านานาใช้น้ำ2 ลิตร เนื่องจากนานาเนี่ยกินน้ำประมาณ 2 ลิตรเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ต้มมันไปเลยทีเดียวละกัน ทีนี้พอกินไปได้สักพักเกิดอาการนี้ค่ะ เวียนหัวหน้ามืดค่ะ ก็เลยต้องกลับไปค้นคว้าหาข้อมูลดูว่า เอ๊ะ จะเกิดจากดอกอัญชันหรือเปล่า เพราะสังเกตร่างกายตัวเองว่าไม่ได้กินอะไรแปลกปลอม สิ่งที่กินเพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือน้ำอัญชันค่ะ ดอกอัญชันเนี่ยนะคะ มันมีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ สรรพคุณของเขาเนี่ยทั้งลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัยค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย แล้วก็ยังช่วยบรรเทาอาการเหน็บชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าของเรานะคะ นอกจากนั้นก็ยังบำรุงสมองแล้วก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีอีกด้วยค่ะ สรรพคุณเยอะมาก แต่ถ้าเรากินมากเกินไปจากจะได้ประโยชน์ก็จะกลายเป็นได้โทษแทนนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะกินให้พอเหมาะ ปริมาณที่พอเหมาะของเราก็คือ 2-3 ดอกต่อวันค่ะ แต่นานากิน 5-6 ดอกต่อวันเลย เรามาดูโทษของน้ำอัญชันกันดีกว่าค่ะ เราเนี่ยไม่ควรดื่มน้ำอัญชันที่มีสีเข้มมากเกินไปนะคะ เพราะมันจะส่งผลต่อการทำงานของไตค่ะ ไตเนี่ยจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับสารสีของดอกอัญชันออกจากร่างกายนะคะ ใครที่ป่วยเป็นโรคโลหิตจางก็ควรจะหลีกเลี่ยงไม่ดื่มน้ำอัญชันนะคะ เพราะว่าดอกอัญชันเนี่ยเขามีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดค่ะ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางได้นะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ นานาอาจเจอข้อนี้ก็เลยถึงบางอ้อของตัวเองนั่นคือ ผู้ที่เป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็ความดันโลหิตต่ำไม่ควรดื่มน้ำอัญชันนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้ามืดได้ง่ายค่ะ เห็นไหมคะ อาหารอะไรก็ตามค่ะ มันมีประโยชน์มันก็มีโทษ เพราะฉะนั้นก่อนจะรับประทานศึกษาข้อมูลมันสักนิดนึงนะคะว่ามันมีประโยชน์แล้วมันมีโทษอะไรหรือเปล่า อย่างที่เวลาเราเห็นเขาโฆษณาว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีเนี่ยค่ะ เขาโฆษณาแต่ประโยชน์ของมัน เขาไม่บอกโทษของมัน ดังนั้นเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตค่ะ มีประโยชน์มากๆนะคะ search สักนิดนึงค่ะว่ามันมีโทษอะไรหรือเปล่า แล้วใครที่ควรกินไม่ควรกิน ควรกินปริมาณแค่ไหนค่ะ เพื่อที่เราจะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ อย่างนานะตอนนี้ก็เลี่ยงน้ำอัญชันไปแล้วค่ะ เพราะว่ากินแล้วหน้ามืดนะคะ เวียนหัว คือนานะก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยความดันสูงหรือความดันต่ำ แต่อาการ ก้มก็เวียนหัวเงยก็เวียนหัวเนี่ยคือเป็นมานานมากแล้วนะคะแล้วก็มาอาการดีขึ้นตอนที่ฝึกโยคะนี่เองค่ะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะสุขภาพดีเริ่มที่การกินและการนอนนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ